เอาละครับใครที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นสามสามหนึ่งที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครหรือไปจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งผ่านมาแล้วมาพบแผงลอตเตอรี่แผงนี้ก็ช่วยแวะกันอุดหนุนคุณพี่เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะสอบถามคุณพี่หน่อยนะฮะคุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไพศาลศักดิ์หินครับผม
ชื่ออะไรนะฮะ
ไพศาลศักดิ์หิน
ชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเก่งครับเก่งครับ
ฮะ
ชื่อเก่งฮะ
พี่เก่งพี่เก่งอายุเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบสามปีฮะ
พี่เก่งขออนุญาตนะพี่เก่งอยู่บนวินแชร์อย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
สี่ปีครับ
สี่ปี
ครับผม
บอกบอกได้ไหมว่าเป็นอะไรอะพี่
ผมพิการเมื่อปีหกศูนย์อุบัติเหตุรถชนเส้นแตกครับ
รถ รถชนรถยนต์เหรอครับหรือมอไซค์
มอเตอร์ไซค์ประสานงากันฮะ
มอไซค์ประสานงากันพี่เป็นคนที่ไหนจ๊ะเนี่ย
จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
จังหวัดเชียงใหม่แล้วพี่ขายลอตเตอรี่มากี่ปีแล้วจ๊ะ
ครับผม สามปีแล้วครับ
สามปีอยู่บนวินแชร์ก็สู้ชีวิตด้วยการขายลอตเตอรี่แบบนี้เหรอครับ
ครับผม
อืมครับ นี่นะครับคุณพี่จะมาอยู่ตรงนี้ทุกวันไหมครับ
ครับผม
นี่นะครับก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณบนถนนสายสามสามหนึ่งที่จะมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพมหานครนะครับออกมาจากทางแยกเกษมพลนะฮะก็มาช่วยอุดหนุนคุณพี่เขานะครับคุณพี่ครับขออนุญาตนะฮะคุณพี่ได้ใบเท่าไหร่อ่ะบอกบอกได้ไหมฮะได้ได้กำได้ค่าจ้างอ่ะครับ
เปอร์เซ็นต์ ใบใบเป็นใบใบละใบละห้าบาทนะ
ใบละห้าบาท
สองใบ สิบสี่บาทนะสี่บาทสิบสี่บาทต่อชุด
ถ้าเป็นใบเดี่ยวๆได้ห้าบาท
ครับผม
ถ้าเป็นหัวชุดได้ใบละ
เจ็ดบาท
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 อ๋อครับคุณพี่ต้องมาอยู่ตากแดดตรงนี้นะกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าถึงกี่โมงครับ
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตอนเย็นนะ
หนึ่งทุ่ม แล้วไม่มีค่าแรง
รับจ้างกินรับจ้างนะจ้าง
กินกินเป็นรายใบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แล้ววันหนึ่งได้ได้กี่ใบอะพี่มากสุดอะครับ
มากสุดนี่ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
ครับผม
แต่แต่ละวันก็ได้ตรงนี้เหรอ
ครับผมปั่นปั่นบางวันก็ปั่นบ้างฮะ
ครับ
ครับ
ปั่นบนถนนนี่เหรอครับ
ครับผม
แล้วมีคนอุดหนุนตลอดไหม
ไม่นี่ครับเมื่อวานเมื่อวานยังไม่ถูกครับเมื่อวาน ซื้อกับข้าวยังไม่พอครับ
เมื่อวานซื้อข้าวยังไม่พอเลย
ครับ
พี่บอกได้ไหมครับว่าพี่แล้วพี่ทุกวันนี้พี่ใช้ชีวิตอยู่กับใครอะครับ
อยู่กับอยู่กับนายจ้างฮะ
ตัวคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตนายจ้างแล้วครอบครัวล่ะครับขออนุญาตถามได้ไหม
ได้ครับครอบครัวครอบครัวอยู่ทางบ้านจังหวัดเชียงใหม่นี่ป้าครับ
ครับ มีป้าพี่ไม่มีภรรยาไม่มีลูกเหรอ
ไม่มีครับ
ก็คือใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่ที่ไหนฮะเนี่ย
ถ้าอยู่บ้านกับป้าก็
พี่อยู่ที่ไหนตอนนี้นายจ้างที่ไหนฮะ
สัตหีบฮะ
เอาพี่พักสัตหีบเหรอครับ
ครับผม
อ๋อครับ แล้วนายจ้างดูแลพี่ดีไหม
ดีครับ
ดีนะ
ครับผม
ถ้าไม่ถ้านายจ้างไม่ดีบอกนะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณนายจ้างด้วยนะครับที่ นายจ้างพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
นายจ้างชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรฝากขอบคุณนายจ้างด้วยนะที่เขาให้อาชีพพี่ได้พี่ได้มี อาชีพในการสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองนะครับยังไงก็ผมเป็นนักข่าวเนาะอยากขออนุญาตนำเรื่องราวดีๆนี้ให้กับสังคมรับรู้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะได้มาช่วยอุดหนุนพี่นะครับนะครับแต่พี่ก็อยู่ตรงนี้ทุกวัน
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้เจอแน่นอน
ครับผม
ครับยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ครับนี่นะครับคุณพี่นะครับ หนึ่งในคนสู้ชีวิตของเรานะครับที่เราควรที่จะให้การสนับสนุนพี่เขานะครับยังไงก็ขอให้พี่โชคดีนะครับครับ